ดัมเกษตร
ดัมเกษตรไหน
เกษตรแท้ด้วยดูมันเตี้ยตรงเนี้ย เนี่ย
อ๋อมันเตี้ยนะ ทำไมมันเตี้ย
อันนี้ไม่รู้อะ
<laughs> น้องจีน้องจีดำดินกับดำเกษตรมันแตกต่างกันยังไง
ว่าไงคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าดัมดินกับดัมเกษตรแตกต่างกันยังไงไปดูเลยนะคะเป็นฮีโน่500นะคะเป็นดัมเกษตรแท้นะคะมาดูโฉมมันเลยนี่สวยๆเลยนะคะพี่ นี่นะคะปี54นะคะ นี่เดี๋ยวเราพามาดูค่ะดัมเกษตรนะคะก็คือเราเอาไว้บรรทุกพืชค่ะเช่นอ้อยมันสำปะหลังหรือผลไม้นะคะส่วนมากนะคะตัวของกระบะนะคะจะเป็นอลูมิเนียมค่ะพี่เพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักเบาและสูงนะคะจะทำให้เราบรรทุกได้เยอะขึ้นค่ะตรงส่วนนี้เนาะนี่ก็เป็นเกษตรแท้ๆเลยมาดู ก็อยากจะแบบรีวิวนะคะเพราะมันสวยมากเนี่ยเหลือพ่วงสุดท้ายแล้วพี่รีบๆมาจองนะหนูบอกเลยเพราะเป็นเกษตรแท้ด้วย นี่นะคะก็จะเป็นดัมเกษตรของเราค่ะเดี๋ยวเราไปดูดัมดินต่อเลย นี่ก็จะเป็นดัมดินของเรานะคะพี่ที่พี่สงสัยกันนะคะว่า ดัมดินเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอันนี้นะคะก็จะเป็น Hino Vector 500 นะคะ344แรงม้าปี 59 ค่ะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อเราได้เลยนะก็คือดัมดินเนี่ยเราเอาไว้ขนดินขนหินขนทรายนะคะส่วนมากตัวกระบะเขานะคะจะเป็นเหล็กค่ะเพื่อความแข็งแรงในการใช้งานนะคะเพื่อความทนทานด้วยค่ะก็จะประมาณนี้เลยก็จะมีความแตกต่างประมาณนี้นะคะถ้าใครมีต่างกันยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะพี่ใต้นี้เลยค่ะถ้าใครสนใจทั้ง2พ่วงนะคะสามารถโทรได้เบอร์ 0813739793 ได้เลยค่ะอย่าลืมมาเม้นกันนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไร